อยู่นี่เด้
นี่ อันนี้มัน หอมหอมพี่น้องหอมเอาเข้ามาในเฮือนหอม
แล้วเราบอกไอ้แดงเที่ยวออกมาชวนแต่น้อยออกมา มาไล่อยู่ที่เลขกันเลยนะ
ตัวนี้นี่อันนี้ใบมะกรูดโอ้คือมาบ่เห็นใบมะกรูดแบบนี้มีแต่มะยมโอ้เรามีกระถินด้วยได้พี่น้องอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ รีวิวให้เบิ่งมันเบิ่งต้นใบมะยมมาพูดนะ
ข้าวเปียกหูข้าวเปียก
งามแท้งามว่าต้นมะยมมันนะพูดนะพี่น้อง
มามาซิมซิมสวรรค์เขา
พูดนะมะยม อันนี้ละแมนต้น
ซิมสวรรค์เอาหมูเอาซิมมูลเห็ดมาซิมดู
ใบชะพูพี่น้องเบิ่งใบชะพูอยู่หลังบ้าน สบายดี Savang Channel บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พอดีเป็นมื้อวันอาทิตย์เห็น snow หรือว่าหิมะตกเขาก็เลยถ่ายอยู่หน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ สิมารีวิวอันต้นไม้ในเฮือนให้เบิ่งนำเนาะว่าเป็นแนวไหนอะตามมาเบิ่งเลย สบายดี Savang Channel มาแล้วพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม หิมะตกหรือว่า snow ตกอีกแล้วพี่น้องเบิ่งบนหน้าบ้านเราตอนนี้บ่มีรถเป็นวันอาทิตย์ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ snow หรือว่าหิมะกำลังลงมื้อนี้นะเป็นมื้อวันอาทิตย์มื้อพักผ่อนหิมะตกสุดสัปดาห์พี่น้องคุณให้เบิ่งคุณนะ บ่มีรถเลยเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมมันพักผ่อนนะนี่ บ่มีรถมีลาหยังนำหนทางหน้าบ้านเราให้เบิ่งบรรยากาศ snow หิมะตก พุ่นนะหน้าบ้านนะตกแท้ตกว่าพี่น้องโจ้เต็ม นี่มึงรถเฮาก็ได้ไอ้เนี้ยรถเฮาก็ได้พุ่นหิมะ นี่เบิ่งบรรยากาศกกไม้บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้องอยู่ YouTube เฮานี่เอาให้เบิ่งบรรยากาศ ของหน้าบ้านเฮาเด้อมื้อนี้เด้อมื้อวันพักผ่อนวันหยุดวันอาทิตย์ หิมะตกแท้ตกว่า เฮาไปถ่ายจังหน่อยเฮาจะไปถ่ายหลังบ้านเฮาหลังบ้านเฮาออกไปบ่ได้ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นหิมะหรือว่า snow ตันประตู ตันเฮือนน้อยเฮาออกไปบ่ได้นี่พุ่นนะพุ่น เห็นบ่เม็ดหิมะและเม็ด snow กำลังลงใหญ่ๆๆพี่น้องบ่ตบตบตบเลยบ่แน่พุ่น ตกแท้ตกว่านี่ เบิดมือนี่แน่มื้อนี้นะฮอด มื้ออื่นพุ่นละมันสิตกอยู่นี่นะแต่ว่าบ่ลงหลายพี่น้องลงเท่าละน้อยๆเห็นบ่มันเป็นเม็ดแจ๊กๆๆๆลงมาอยู่นี่อืม นี่ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปลงดนละเรื่องหิมะก็หยุดตกดนละเด้เป็นเกือบสองทิศสามทิศแล้วหาก็ลงนี่ snow ก็ได้นี่ นี่เบิ่งทางย่างหน้าบ้านเฮาก็พุ่น ประมาณนี้ พูนอันเนี้ยย่างขึ้นเป็นจังซี่แหละบ่ลงหลายมันก็ลง เบาๆอยู่นี่ลงประมาณนี้นะนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง ออกไปบ่ได้หนาว <laughs> อากาศก็ลบอยู่มงสิบเนี่ยมื้อนี้นะลบสิบ ก็ลบสิบอยู่ประมาณนี้อันนี้บรรยากาศอยู่หลังบ้านเอฟซีนะพุ่นนะป้านี่ออกไปบ่ได้
เพราะว่าเราย้านเจ็บท้องเขากิน กินหัวมีมันบ่เสียท้องเลย
อยู่หลังบ้านเขาเองอันนี้อันดำๆเดิมๆแล้วมันถังปลูก มะเขือเปราะปลูกพริก ออกไปหาบ้านน้อยบ่ได้โอ้บ้านน้อยเฮาออกไปบ่ได้
ซื้อหอมเปรย์หอมแพรวมาใส่ลาบ
เพราะว่า มันมีหิมะเต็มทางเฮาย่างไปบ่ได้นี่
มาพันแหนมแหนมค่อยกันยังนะ
ก็สิประมาณหลังบ้านเท่านี้นะออกไปบ่ได้ละให้เบิ่งหลังบ้าน
เอาใส่ถุงไว้ เอาใส่ถุงไว้พัน
ตอนยามร้อนมันต่างกันเนาะเขาจะว่าล่ะพี่น้องโทษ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  ตัวนี้มันเป็นตอนยามหนาวแล
พันอันนั้นนะอันนั้นเขาคันไว้นะ
้วเขาออกไปบ่ได้นะพุ่น อันนี้เขาถ่ายอยู่ในเขาบ่ได้ขายห้องกระจก
อันค่อยคันไว้นะมันเหลือนะ
บ่ได้ขายกระจกครับ จังน้อยสิถ่ายต้นไม้อยู่ในเฮือนให้เบิ่งนะว่าเป็นจังไดอันยามร้อนกับยามหนาวอันนี้ให้เบิ่งหลังบ้านตอนยามหนาวก่อนเนาะ
บ่ได้เลยบ่แซ่บ อันของค่อยไปรถ ซื้อมาให้คันเบิด
แล้วจังน้อยเขาสิถ่ายทางในให้เบิ่งบัดนี้ต้นไม้ที่เขาเอาเข้ามาเขาสิรีวิวให้เบิ่งเนาะโอเคเอาบัดนี้เขาสิไปรีวิวต้นไม้อยู่ในเฮือนให้เบิ่งโอ้โธ่ทีวีพระเอกกับนางเอก
แต่แซ่บอยู่ผักกะพันนะ
ทีวีสมัยมาแต่ไทยปีกายนี่ต้นนี้พุ่นอยู่เดือนยนต์ไทย <laughs> นี่บัดนี้เราดังทีวีเขาพี่น้อง ต้นไม้เขานี่พุ่นนะเขาบ่ได้รีวิวให้เบิ่งตัวนี้อันนี้ต้นอิหยังก็ต้นงาสร้างว่าซั่นงวงช้างว่าซั่น อันนี้ว่านจระเข้อันนี้นะนี่ต้นว่านจระเข้อยู่หลังทีวีเขานี่แหละนี่ เขาเอาเข้าในเฮือนต้นยำยำฮ้อนเขาก็เอาไว้นอกเนาะ อันนี้ต้นจระเข้ว่านจระเข้นี่นะ อันนี้เป็นต้นอันนั้นโอ้เขากรอบบ่ใช่วันนี้มันสิตายเท่านี้ต้นมักยอพี่น้องพุ่นน่ะใบติด อยู่นอกงามงามแล้วเอาเข้ามาในแล้วเลยบ่งามเลยต้นมักยอนี่นะนี่ ต้นเขาเอาไว้นอกงามแท้งามว่า นี่หรือว่ามันใกล้หิตใกล้โซฟาบ่เนาะ อันนี้ก็ต้นเศรษฐีคือกันเนี่ยพุ่น นี่ต้นบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาเข้ามาในเฮือนนะ <coughs> อันนี้มันต้น อันอย่างนี้ก็เศรษฐีคือกันที่บ่นี่นะพุ่นเป็นงวงเป็นงาอยู่นี่นะพุ่น อันนี้อันนี้เฉพาะแต่ต้นไม้อยู่หลังทีวีเฮาบัดนี้ <coughs> แล้วเฮาสิไปเบิ่งอยู่ ทางออกทางหลังบ้านเขาเอาเข้ามาอยู่บนโต๊ะกินข้าวเฮาบัดนี้เนาะโอ้สะอ่อนมีแต่ต้นอันเดียวนี่งามพี่น้องเข้ามาต้นอื่นบ่งามจากต้น ไม่สวยเลยนี่จระเข้นะครับ ว่านจระเข้นี่งามหลาย ตายต้นอันนี้เขาบ่มันสิตายแล้วมันคือใบโกกใบหยังเลยนะ ต้นใบมะยอพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะมะยอใบมะยอภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เลยภาษาลาวต้นใบมะยอท่าน สิไปถ่ายต้นมะยมต้นอันนั้นอยู่ต้นใบขี้หูดมะกรูดอยู่ โต๊ะกินข้าวให้เบิ่งโอเคนี่ อันนี้มัน หอมหอมพี่น้องหอมเอาเข้ามาในเฮือนหอม
แล้วเราบอกไอ้แดงที่ออกมาชวนแต่น้อยออกมา มันไล่อยู่ที่เลขกันเลยนะ
ตัวนี้นี่อันนี้ใบมะกรูดโอ้คือมาบ่เห็นใบมะกรูดแบบนี้มีแต่มะยมโอ้เรามีกระถินด้วยได้พี่น้องอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ รีวิวให้เบิ่งมันเบิ่งต้นใบมะยมมาพูดนะ
ข้าวเปียกเห็ดข้าวเปียก
งามแท้งามว่าต้นมะยมมาพูดนะพี่น้อง
มามาซิมซิมสวรรค์เขา
พูดนะมะยม อันนี้ละเมนต้น
ซิมสวรรค์เอาหมูเอาซิมมูลเห็ดมาซิมดู
ใบชะพูพี่น้องเบิ่งใบชะพูอยู่หลังบ้านนี่เห็นบ่ใบชะพู ภาษาลาวเขาใบอีเลิศนะพี่น้องนี่ใบชะพู
เอาหมูซีนหมูหมูหมู
นี่ อันนี้มันต้นทูนนะพี่น้องทูนนี่นะคุณทูน ทูน อันนี้ต้นใบมะยมโอ้กระถินนะอยู่ไหนฝากนั่นไปเบิ่งกระถิน
ลองมึงซีมกิน
สิเบิ่งกระถินมาชิมมึงทำไม
ลองเลยดิ มาซีมไม่ไม่แซ่บคือหยัง
อันนี้คาน้อยเขาเอามาจากประเทศไทยชัยภูมิปีนั้นสองปีแล้วทอดนี้พี่น้องคา
เฮ็ดซีนหลอดแท้เป็นแผ่น สโนเราติดใจเราก็ยังจะไปเฮ็ดเลย
เอามาจากจังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารพุ่นนี่นะเอามาจากอ่าวพุ่น คา
เออมาซีมเบิ่งจะค่อยซีมฮู้ บ่ซีมก็บ่ฮู้เลย
อีไซกระถินคืนทีนะโอ้ยกระถินนะพูดนะพี่น้องเอาเข้า
โอ้ยบ่ได้รอกระถินคืนถิ่นเลย
เอาเข้าในเอาเข้าในแล้วเลยเหี่ยวจับแต่งอยู่พุ่น
เฒ่าแล้วมันบอกโอ๊ยเมื่อก่อนแล้วเสร็จบ่สู้ผู้เฒ่าว่าซั่น
พุ่น อันนี้ใบกระถินเท่าพี่น้องอันนี้กระถินพุ่น
ไปก่อนแล้วเสร็จผู้เฒ่านี่แข็งหลายว่าซั่น ถ้ามากับเมียสิ
อันนี้ใบมะยมนี่เขาบ่ได้รีวิวให้เบิ่งดุลละอยู่ในบ้านพูนหลังบ้านพุ่น
คันแต่เมียบ่นั้นเราก็เฮ็ดเมื่อนี่นะธรรมดาเอาสิเมื่อ
เฮ็ดสิเงินคนค่อยติ
อันนั้น อันนี้อันนี้อยู่หลังบ้านในในเ
ตึงขึ้นเลย
อืม
ฮือนครัวเขาพุ่น
เออเราก็ยังรู้จักอายมาแล้วนี้
พุ่น
อืมเราคงจะอายเด้
เฮานี่
โอ
เราก็เบิ่งอะไรเรา
คันมัน
้พี่น้องพุ่น ตายหมดอันนี้
วันนี้ก็คือคนเฮาไปเฮ็ดไป
บรรยากาศอยู่เฮือนเฮือนเฮือนครัว
เขาตึง เฮานี่ที่สิอาย
เขานี่ที่เสีย
เฮือนครัวเฮานะพุ่นนะ
แต่เฮ็ดได้เขานะ เขาเฮ็ดบ่ได้เขา
บรรยากาศอ้าวกับประมาณนี้แหละนี่นะอืม อ่าขอบอกขอบใจเนาะ เอฟ ซี ของ Savang Channel ที่ว่าติดตามชม Savang Channel เฮามาตลอดเอาคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายดอก ขอบอกขอบใจใน เอฟ ซี ที่ว่าติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ได้กด Subscribe ให้นำได้ใกล้สิผ่านกดเขาแล้วล่ะเห็นมาสองปีแล้วยังบ่ผ่านพี่น้องเว้ย <laughs> อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย